สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ map บอมนะ เฮ้ยมันควรจะ กินหมดแสงเหรอ หมดแสง อ่ะไป โลอีกอันหนึ่งผล dark นี่ผมก็ใช้ผลมังกรเลยนะ ก็จะเก็บไป เก็บไป น่ารำคาญจัดเลย นี่นะก็จะเก็บ แต่ผลแล้วนะ โหมีใครมันมาโอ้โหคิสนี้เหรอ แปลงร่างได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะผมเก็บผลผลมังกรนี่ ใช่เก็บผลมังกรนี่อันนี้ไปเลย ก็มา ก็ ผลดี ผลดีมีจริง ครับ โล เดี๋ยวดูดิ ขนยางเหรอเดี๋ยวดูดิเปลี่ยนผล ผมชอบคิสเน่มากเลยมัน ใช้ดี ไปอีคิดแล้ว เราฟาร์มเกตได้เป็นโห รุ่นอะไรเนี่ย นี่มันรุ่นอะไรเนี่ยเออไป ของดีมีจริงนะ โหแล้วเกมดูดิ เดี๋ยวลอง Max Mastery ดิ Max Mastery คิสนี้นะ แม็ก พิมพ์ผิด Max Mastery โอเค ไม่ขึ้นอ่ะ Mastery Max Mastery แล้วนั่นแหละ แม็ก อย่าบอกว่าเมื่อกี้แม็กแมทหรอ แม็กมาร์เตอรี่ ไม่ขึ้นให้อ่ะ เอ้าเฮ้ย ไปแล้วเนี่ย ไหนใช้ดิ เนี่ยมันก็ Mastery set your Max Mastery เนี่ยคิสนี้ ใช้ไม่ได้หรอ เทว่าเท่ๆไป เยตี้ ไปไปประชดประชัน ใช้ได้ skill เดียวอ่ะ อืมไปใครมันใส่ไม่รู้กูไม่สน มาวันนี้ผมก็จะมาสุ่มผลด้วยคำสั่งนะ ดูกันว่าจะได้กี่ผล เรากดอุ้ยอะไรอะเซนินเพนฟูดเหรอ อุ้ยสีฟ้าเซนินเพนฟูด ดีอยู่นะ ดีจัดเลยแหละไลติ้งอะไรบ้างเนี่ย ไอเซตไอ้นี่ก็ไปอยู่ด้านล่างเลยไป อ่านยากจริงๆเซนินเพนฟูดอ่ะ โห มันยากจังเนี่ยโอ้โหแล้วหน้าซีซะด้วยเปลี่ยนรหัสมาซีมังกรเหรอ ไม่อย่างนั้นพี่มันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมบอกบอกไป มี แค่นี้ หรอ คนไทย มีแค่นี้หรอคนไทยนะ จะพิมพ์บอกเขานะมีแค่นี้หรอคนไทยเมื่อกี้สุ่มได้อะไร Yellow Lighting What What โอ้โห Lighting เลยเหรอพี่ เดี๋ยวพิมพ์ต่อนะ รอ สปริง ไม่ติด ไปเรื่อยๆเลย ไม่ก๊อป คิตตันเพนกับ แซนเดนเพนวัดโอ้โหผลดีเยอะอยู่นะผมได้มันกองมาแล้ว มันมันมันกอง <laughs> มันคองผลเพนดีกว่าใช่ปะ เนี่ยเอาไปเลยอยู่อันดับสอง เนี่ยเอาผลกากากไว้ใกล้ท้ายนะ เนี่ย ไม่ค่อยแย่ไม่ไม่ดีไม่แย่เลยแหละ ก็ ไม่ดีไม่แย่ก็บาแล้วนี่ มาบิศาจ โอ้บิศาจมาเลยนี่ที่นี้เลย นี่มา เยตี้โอ้เยตี้เลยเหรอพี่ เยตี้เลยนะพี่น่ะ เยตี้โอ้ ไป เลิฟเหรอเอ้ยเรา reset ดีกว่า แต่ของมันเต็ม เอ้ามาเกิดที่นี่เฉยไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่รู้ทิ้งไปเลยเนาะ teleport ที่ไหนเนี่ยมี Steal a Brainrot ด้วยวัด ที่นี่กัน เนี่ยมาอยู่ที่นี่คนเดียว มา เอาพวกของไม่จำเป็นมา ของไม่จำเป็นไว้ในนี้ เอาพวกตัวหนังสือเอาไปข้างใน มา รอบหนึ่ง ไป แรกเลยบูจี้วู ดีอยู่นะเนี่ย รอบสอง ไปรอบสอง เพนฟุตเหรอ เฮ้ย ได้ของดีแหละรอบที่สาม ไป ผลน้ำแข็ง รอบที่สี่ ผลอะไรอะ อะไรอะรีเดียมเอนกินอู้ หวาน รอบที่ห้า ใช่ปะ เออใช่ ผลยาง รอบที่หก ไปสุ่มไปร้อยร้อยหก รอบที่หกนะผลทรายเหรอ จัดระดับผลแพงนะ ถ้ามี โอ้ สปิริต what โอ้อะไรเนี่ย มันดีจังเลยเนี่ย ผลดีก็การันตีได้นะ อ่ะ ผลที่แปดไป การันตีได้เลย ผลดีมาแน่ อีกรอบนี้ ผลที่แปด มา ผล Yellow Lighting โอเคโอเคโอเค ดีเลยดีเลยอันนี้ โห แต่มัน นี่ ไงเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอเค ผลที่แปดเก้า ผลที่เก้านะ ได้มาเป็นทีเมมเพนฟูดหรอ โอ้ไม่ต้องจัดแล้วรอบที่สิบ ผลโกดสิบเอ็ด ก็สิบเอ็ด ผลเวนอมมุยแพงอยู่นะเนี่ย สิบสอง สองก็เป็นผลแสง โอเค สิบสาม สาม เป็นผลแสงอีกแล้ว สิบสี่ ผลอะไรอ่ะ ผล ผลสปิริต โอ้ สิบห้า ผลเซนิตเพนฟุต ผลตีหมีแบบเซนิตนะ สิบเจ็ดป่ะ สิบเจ็ด
นั่งสนุก
สิบเจ็ด ผลเลิฟ สิบแปด นับผิดเราไม่รู้นะ เอาพิมพ์ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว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 กระจานเลย
ไม่อยากเปิด
แปด ผลพาวีดีอยู่นะเนี่ย ไม่ต้องนับแล้ว สุ่มยาวๆ อ้าว มีคนมาได้ไงเนี่ย <laughs> มา สุ่มยาวๆ ได้ผลแมกมา ผลสโมก อุ้ย กาก อ้าว นี่จะทำอะไรวะเนี่ย ผลฟินเพนฟุต เดี๋ยว ดวงดีหรือดวงดีหรือดวงโศกลางกันแน่เนี่ย ผลอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เย็นเร็ว เยลโล่เหรอ อุ้ย เฮ้อ จะมองขึ้น โอ้ยไม่เห็นแล้วเนี่ย โล ไป ผลอะไรอะ ผลทรายเหรอ ใช่ ผลทราย ยังไม่มี ล็อกเก็ต อุ้ย สิบหก ผลละ จะบอกนะว่าโมจิอะ โมจิจริงด้วย อู้ ได้ถูกได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ ผลอะไรอะ ผล ผลอะไรอะ อ๋อ ผลแสง ไม่ได้มองอะเมื่อกี้ ผลบาร์กี้ โอเค สุ่มยาวๆ ผลอะไร ผลไลติ้งไลติ้งยิลโล่ ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ผลเกสอู้ ผลอะไรมา ผลเกสอีกแล้วโอ้มันดวงหรือมัน อะไรเนี่ย ผลแมงงูผลแมงมดเลยเหรอพี่ น่าจะบาเรียเวอร์ชันเก่ามั้ง ถ้าไม่ออกอย่างเนี้ย คืออะไร บอกนะว่าโมจิอะเมื่อกี้ ไม่ใช่ผลอะไรอะ มันคือผลอะไรอะ ผลโกดแน่เลยว่าผลโกดแน่เลย เมื่อกี้ รอ ไป เดิมขุนแก๊สอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะเอมเบอร์เวทดากอนเวทฟุต what โอ้ วัน
หูอะไร
วันเจี๊ยบ
หูอะไรนักหนาหูหูหูอยู่นั่น
ดากอนโอ้ my god โอ้ my god สุ่มไป
พ่อยังไม่เลิกงาน
ไป เฮ้ยเวนอมเหรอโอเคเมื่อกี้มันคือเวนอมนะ
เอามาให้พ่อได้แล้ว อืม
ผลอะไร
เร็วมาให้พ่อได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูกันผลอะไร ผลโมจิไม่ใช่ผลอะไรอะ เอามันคือผลอะไรอะเมื่อกี้สุ่มไม่ติดเหรอบั๊กเหรอ ผลผลไม่ใช่ผลแสงผลแสงสามแล้ว อ๋อผลยางแน่นอน ผลยางแน่ว่า ไปรอบนี้ต้องดีแล้วแหละผลเสียงอุ้ย ดีอยู่นะเนี่ย ผลอะไร เวนอมไปแล้วนี่ อะไรต่ออะไรต่อดูกันลุ้น เพนเพนอะไรฟุตไม่รู้ไม่ออกเลยอะน่าจะเพนฟุตปกติ นี่เอ็งเกิลสามสองแล้วเหรอ อะไรอะไรเอ็งเกิลไม่รู้นะ ผลอะไรอ่ะ อี เดี๋ยวนะอีกแล้วเหรอ แต่แต่ฝั่งแต่ตอนนี้เป็นฝั่งอีสนะฝั่งจีนโอ้ อุ้ยดีใจเลยกระโดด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 เลย โอ้โห ไปสุ่มต่อ ผลเวนอมโอเค สุ่มยาวสุ่มยาว ยาว รีบรีบกดรีบอะไรผลอะไรอ่ะ ไม่ใช่ผลแก๊สไม่ใช่อะไรที่เล็กไม่ออกเลยนะวันนี้ผลน้ำแข็งโอเค เกลือ เกลือปีเลย ผลอะไรผลอะไรผลอะไร rocket เหรอ rocket โอเค rocket แน่นอน เมื่อกี้ไม่ได้มอง rocket เลย อุ้ยอะไรอ่ะ เอ็งเกิลแบบเกลเกลเซอร์เกลเซอร์แน่นอนเกลเซอร์โอเค อุ้ยมังกรฝั่งอีท โอ้ของจริงนี่เท่มากเลยนะคือผมลองเอาไปฝึกวาดอะ คือถ้าไม่ใช่รูปผลอะคือผมวาดแล้วเท่มากเลย คนมันเท่จริงนะเท่มาก วาดแล้วมันเท่จริงเพิ่มอุ้ยผลผล สายฟ้า ผลอะไรต่อผลอะไรต่อ ผล ไม่ใช่ อันนี้ได้แล้วผลโมจิครับทุกคน ผลที่ยังไม่ออกก็มีอยู่ประมาณนึงนะที่ผมคิดได้ อะไรอ่ะ วิ Lighting Purple เหรอ คลิปนี้มันนำมาผสมผสานกันเยอะจังเลย เยอะจังเลย คุณแก๊ส <gasps> โอ้เยอะแล้วนะเนี่ยคุณแก๊สเนี่ย เห็นต่อเฮ้ยเซลโช เซลเชียลของผลเพนผลหมี ผลเท้าหมีนะ ผลอะไรอะ ผลเวนอมโอเค เวนอม นี่แบบอุ้ยอะไรอะ เอ็งเกิลฟูดแบบ มิด สิกอะไรก็ไม่รู้อะ เออผลอะไรอะ นี่สปิริตไม่ออกนานแล้วนะเนี่ย อุ้ย โอ้ผลนี้แล้วเหรอ เอมเบอร์เอสฝั่งเอส อีทนะ เราต่อต่อเยติ โอ้ my god เกิดยังยัง อะไรอะ มันคือผล เออมันไม่โหลดให้ก่อนอะ โอ้ตกใจนึกว่าผลอะไร นึกว่าผลอื่น ไม่โหลดให้ด้วยเคชั่น เอออืมไปเอานี่ไม่ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทีโล วัดคืออะไรเนี่ย เฮ้ยงงไม่โหลดแล้วแป้นพิมพ์อะไรอยู่ไหน ผล มันคือผล มันคือผลเวนอมอุ้ยห้าอันแล้วนะเนี่ย ที่หนึ่งเลยปะเนี่ยที่ออกเยอะสุดอะ ผล มิสติก ไอเมทิกเอ็กเกิล ไปเอาต่อหลันยาว มัน ผู้นั้นมันคือใคร คือใครใคร ผู้นั้นคือ โมจิโอเค ผู้นั้นคือ รอบนี้ผู้นั้นคือใคร เออน่าจะโมจิอีกรอบอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผลอะไรอะ ดูก่อนนะ ผลอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้สองอันแล้วนี่ อันไหนผลไหนอ่ะ น่าจะบั๊กนะทุกคน แมกมานี่ได้น้อยมากเลย อืม คิตโต้เพนโอเค เออ คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ ผล โมจิเหรอ ไม่ใช่ ใบแล้วเหรอ อย่าบอกนะผลเต็มตัว เต็มตัวแน่เลยผมว่า ว่าน่าจะเต็มตัว ผลเพลงนี่ก็ได้แค่อันเดียวนะเนี่ย แองเกิลแรนดอมฟุตเหรอ ลองพิมพ์ อันนี้น่าจะไม่ได้นะ โอเค ผลเพจโอเค ยังไม่เต็มตัว ผลอะไรอะ เคชั่นเหรอ โอเค Red Lightning Foot โอ้ my god คิสเน่ไม่ออกเลยเหรอ ปีศาจอีกแล้วเหรอ ปีศาจออกก่อนที่จะมารอบใหม่นะ เห็นแล้ว เคลียร์ชั่นอีกแล้ว โอ้ แล้ว อื่นนี่ก็ไม่น่ามีเยอะแล้วนะ น่าจะน้อย ทีเล็กอะคือจำ คือ จำได้เลย ไม่ออกสักที เพนก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ หรือผมพิมพ์ผิดเนี่ย เดี๋ยว ทำไมคนอื่นไม่พิมพ์มา มามั่งเนี่ย นั่นไง ผมว่าแล้ว <laughs> ผมว่าแล้ว ต้องอยู่คนเดียวในเซิร์ฟแน่ๆ ผลอะไรเอ่ย มันคืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมันไม่ขึ้นให้ผมเลยเหรอ ผมพานี่ก็ได้พอสมควรแล้วนะ พอสมควรแล้วนะเนี่ย ได้เยอะมากแล้วนะเนี่ย นี่ เดี๋ยว อ๋อนี่ไง ไลท์ ไลติ้งเยนเยลโล่มาแล้วแหละ แล้ว เอาโลอันเดียว อันนี้ไม่ได้ รู้ดี ผมอันนี้ไม่ได้ ผลอะไรอ่ะ คลิปมีทีเล็กไม่ออกสักทีเลยอะ มันดวงผลที่ โอ้ ผลโกดเหรอ ผลโกด เหมือนดวงของทีเล็กจะไม่ออกมาให้ผมเห็นเลย ผลอะไร ผลยางโอเค อืม ผลอะไรอะ บางผลนี่ พอไม่พูดปุ๊บก็ไปเลย ผลสปินเหรอ เฮ้ย ผลแก๊ส นี่มีแล้วนี่ ผลแก๊ส แก๊สหนึ่ง แก๊สสองฮะ มันมี มันมีแก๊สหนึ่ง แก๊สสองด้วยเหรอ สรุปแก๊สคือห้าผลนะทุกคน แก๊สห้าผล เนี่ยแก๊สไม่อยู่ มาอยู่คู่กันเลยไป เฮ้ย รอบนี้น่าจะผลเท็จแน่เลย อ่ะ มาอยู่ด้วยกันเลยไป ไป มาอยู่ด้วยกันเลย อืม โอ้ มันอะไรเนี่ย นี่ นี่นะ อืม มันจะได้ไป อืม อืม โอเค นี่ก็น่าจะเลื่อนให้มาได้นะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นดิ ขึ้นดิ เอาขึ้นดิ คุณแก๊สอะ โห ไม่ลากมาอยู่ ไม่ลากมาอยู่ให้ด้วยกันเลย เนี่ย เออ นั่นเล่ นี่ โอ้คู่กันไปเลย คู่หู ไป รอบนี้แหละ สุ่ม สุ่มแบบอิ่มอิ่ม อิ่มเลย อิ่มท้องเลย แน่นเลย ผลอะไรมา อันนี้คือไม่น่าดูเลยนะ ไม่ต้องดูเลย สุ่มยาว ถ้าผลอะไร ผลอะไรตามที่ผม ตั้งไว้ มา อุ้ยผลเสือ โอ้ ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย ผลเสือเนี่ย ได้มา มาไหม ไม่มา โอเค สุ่มต่อ เรื่อยๆ อุ้ยอะไรอ่ะ กินเลตติ้งฟุต โอเค อืม ยาวๆอ่ะ เสืออีกแล้ว โอ้ my god อืม ผลเพชร ดูแถบล่างก็น่าจะรู้แล้วมั้ง ล่ะ
ฮัลโหล อืม อืมอืม อืม
คิซึเนะ นี่ก็ยังไม่ได้ครับ สรุปไม่ไปใช่ปะ
กูรีบๆเล่นเถอะบอกว่าพอนานแล้วนะ
โอ้ โอ
มันไม่ไปกูจะได้ไปนอนมั่งมานั่งรอโทรศัพท์นั่งพูดไม่รู้เรื่อง
้ อืมชาโด พอได้อยู่
ให้เล่นแล้วก็ชอบเป็นอย่างนี้น่ารำคาญ
โอเคมา ผลอะไรไม่มาเลย อืม ทีเล็ก มาสักทีเถอะทีเล็กอะ หรือมันเป็นอัปเดตเก่าแน่เลย คน control มา โอเค control มา ก็ได้อยู่ เพิ่มอีกชั้นแล้ว อืม สปีดมา ผลห้าผลบ้า อืม ฟินิก อิ่มแล้ว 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 สปีดเหรอ ไม่ใช่ ใช่ ใช่ อืม อิ่มแล้ว อิ่มอิ่มวันนี้ อิ่มอิ่ม อืม ไม่มาสักทีเลย อืม อืม มีผลอะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ทีเล็กมีปะเนี่ย อย่าบอกนะว่า เออ เดี๋ยวนะ ไม่มีเลยเหรอ นั้น โอเค ผม วันนี้ผมก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับเด็กคนนี้ด้วยนะครับ มี มีมังกรลีมังกร มังกร yes กินสักทีเถอะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย